ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาที่พักใจแบบสงบสงบบรรยากาศดีๆ แล้วก็ไม่ต้องไปไกลมากนักอำเภอสังคมที่จังหวัดหนองคายเนี่ยแหละครับ อาจจะเป็นคำตอบที่ใช่เลย ที่นี่เป็นเหมือนจุดหมายริมแม่น้ำโขงที่จะช่วยเยียวยาหัวใจของเราให้กลับมาสดชื่นได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่เลยครับ บางทีเราก็อยากจะหนีจากความวุ่นวายในเมืองใหญ่ใช่ไหมครับ ไปหาที่สงบสงบชาร์จพลังให้ชีวิต และนี่แหละครับ คือเสน่ห์จริง ๆ ของอำเภอสังคมเลย คือการได้กลับไปอยู่กับธรรมชาติอีกครั้ง
และในคู่มือนี้เนี่ยเราได้รวบรวมประสบการณ์จริง ๆ จากนักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนเลยนะครับ เอามาไว้ในที่เดียวเลย ตั้งแต่จุดกางเต็นท์ที่วิวสวยมาก ๆ กิจกรรมที่แบบห้ามพลาดเด็ดขาด ไปจนถึงคาเฟ่ลับ ๆ ที่จะทำให้ทริปนี้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นไปอีกครับ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องสำคัญที่สุดของการมาที่นี่กันก่อนเลย นั่นก็คือการหาที่พักใจริมฝั่งโขง หรือจุดกางเต็นท์ดีๆ นั่นเอง
ต้องบอกเลยว่าการกางเต็นท์เนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ท่านมาอำเภอสังคมแล้วต้องลองสักครั้งจริง ๆ นะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การนอนข้างคืนธรรมดา แต่มันคือการที่เราได้ตื่นขึ้นมาเจอกับวิวแม่น้ำโขงแบบหลักล้านอยู่ตรงหน้าเลย แล้วก็ได้ใช้ชีวิตแบบใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบสุดๆ ไปเลยครับ
ทีนี้พอพูดถึงจุดกางเต็นท์ยอดฮิตนะครับ มันก็จะมีอยู่ 2 ที่ที่คนพูดถึงกันเยอะมากๆก็คือ ไกลเจริญแคมปิ้งกับบ้านสวนตาเอก ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละที่เนี่ยสไตล์กับจุดเด่นนี่แตกต่างกันชัดเจนเลยครับ เรามาดูที่แรกกันก่อนเลย ไกลเจริญแคมปิ้งครับ ที่นี่จะให้ feel แบบแคมปิ้งสมัยใหม่หน่อย มีเต็นท์ทรงสวยๆ เหมือนหมู่บ้านเล็กๆ เลย กลางวันก็มีคาเฟ่ให้นั่งชิล พอตกเย็นนะ ไฮไลท์เลยคือหมูกระทะ ชุดละ 250 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ยังมีกิจกรรมเด็ดอย่างการพายซับบอร์ดด้วยครับ ส่วนบ้านสวนตาเอกนี่จะคนละ feel เลยครับ ที่นี่จะให้บรรยากาศอบอุ่นๆ เหมือนไปพักบ้านสวนของญาติ หลายคนบอกว่ามาที่นี่เพื่อฮีลใจกันจริง ๆ เลยนะ จุดเด่นของเขาคือมีทางเดินลงไปหาหาดริมแม่น้ำโขงได้แบบส่วนตัวเลย แล้วก็ยังเป็นจุดติดต่อหลักสำหรับทัวร์ล่องเรือที่ฮิตมากๆ ด้วยครับ นอกจากสองที่หลักๆ ที่ว่ามา ก็ยังมีตัวเลือกอื่นที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะ อย่างหมอกริมโขง ที่นี่เขาจะขึ้นชื่อเรื่องวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยมากๆ หรือถ้าชอบแบบเป็นกันเองสุดๆ ก็มีพบกันโฮมสเตย์ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านเลยครับ
เอาล่ะ พอได้ที่พักในใจกันแล้ว เรามาดูกันต่อดีกว่าว่า มาถึงที่นี่ทั้งทีเนี่ย มีกิจกรรมอะไรน่าทำบ้าง จะได้สัมผัสความเป็นอำเภอสังคมแบบเต็มที่ไปเลย
ถ้าถามว่ากิจกรรมอะไรที่เรียกว่าเป็น the must ที่ทุกคนที่ไปมาแล้วเนี่ย แนะนำเป็นเสียงเดียวกันเลยนะ ก็คือการล่องเรือชมความงามของแม่น้ำโขงครับ อันนี้คือพลาดไม่ได้จริง ๆ
วิธีก็ง่ายมากๆเลยครับ แค่ติดต่อไปจองล่วงหน้าก่อน ซึ่งส่วนใหญ่จะผ่านทางบ้านสวนตาเอกนี่แหละครับ แล้วก็เลือกเวลาที่ชอบเลย จะเป็นรอบ7โมงเช้าไปรับอากาศดีๆกับสายหมอก หรือจะเป็นรอบ4โมงครึ่งไปดูพระอาทิตย์ตกดินสวยๆก็ได้ เรือก็จะพาเราล่องไปตามชายแดนไทยลาวเลยครับ แวะจุดสวยๆให้ถ่ายรูป แล้วก็ไปจบที่หาดทรายให้เราลงไปเดินเล่นน้ำกันได้ด้วย แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือเรื่องราคาครับ เหมาเรือทั้งลำเนี่ยแค่ 350 บาทเองนะ นั่งได้ตั้ง 4 คนเนี่ย หารกันแล้วคือคุ้มมากๆเลยครับ นอกจากการล่องเรือแล้วเนี่ยที่อำเภอสังคมยังมีธรรมชาติสวยๆที่อื่นรอให้เราไปเที่ยวอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูห้วยอีสันที่ต้องตื่นเช้าหน่อย ไปดูทะเลหมอกที่แบบสวยจนลืมหายใจเลย หรือน้ำตกทานทิพย์เป็นน้ำตกสามชั้นที่สวยมากโดยเฉพาะช่วงหน้าฝน หรือถ้าไปช่วงน้ำแล้งนะ ก็จะได้เจอกับพันโขดแสนไคร้ที่มีโขดหินรูปร่างแปลกตามากๆ เหมือนอยู่ดาวดวงอื่นเลยครับ แต่ถ้าใครเป็นสายลุยๆหน่อย ชอบความท้าทาย ที่นี่ก็มีจัดให้เหมือนกันค่ะ ทั้งการขับรถ ATV ที่กาแฟนางงิ้ว หรือจะไปวัดใจเดินบนสกายวอล์กพื้นกระจกใสที่วัดผาตากเสื้อก็ได้ครับ อันนี้จะได้เห็นวิวแม่น้ำโขงจากมุมสูงแบบพาโนรามาเลย สวยมาก โอ้โห ทำกิจกรรมกันมาเหนื่อยๆ แล้วเนี่ย ก็ได้เวลาหาที่นั่งพักชิลๆ จิบกาแฟ จิบเครื่องดื่มเย็นๆ กันแล้วล่ะครับ ซึ่งที่อำเภอสังคมก็มีคาเฟ่บรรยากาศดีๆ เยอะเลยนะ แล้ว list คาเฟ่เด็ดๆ ที่คนรีวิวกันเยอะๆ มาให้แล้วครับ เริ่มที่ Move Camp เลย ถ้าใครอยากได้วิวฝั่งลาวแบบชัดๆ เต็มๆ ตานะ ต้องที่นี่เลย ต่อมาคือ 188 CA Camp คอกาแฟตัวจริงให้คะแนนเกือบเต็ม 10 เลยนะ แถมยังมีมุมถ่ายรูปใหม่ๆ ด้วย หรือจะเป็นไร่ฉัตรดนัย อันเนี้ยเป็นคาเฟ่ลับๆ หน่อย อยู่ริมลำธาร บรรยากาศดี แถมราคาก็น่ารักด้วยครับ และสุดท้ายบ้านมุจลินสำหรับคนที่อยากนั่งจิบกาแฟแบบเงียบๆ ริมแม่น้ำโขงจริง ๆ เอาละครับ ก่อนจะแพ็คกระเป๋าไปกันจริง ๆ อีกเรื่องที่สำคัญมากๆ เลยก็คือการเตรียมตัวครับ เรามาดูเคล็ดลับดีๆ จากคนที่เคยไปเที่ยวมาแล้วกันดีกว่า นี่เป็นคำแนะนำสำคัญสำคัญเลยนะครับ อย่างแรกเลย คือควรจะเดินทางด้วยรถส่วนตัวจะสะดวกที่สุดครับ เพราะว่าตัวอำเภอเนี่ยอยู่ค่อนข้างไกลจากในเมือง 2 คือควรจะจองทุกอย่างล่วงหน้า ทั้งที่พักแล้วก็กิจกรรม โดยเฉพาะทริปล่องเรือนี้ต้องจองก่อนเลยนะครับ 3 คือเช็คสภาพอากาศให้ดีๆ ก่อนไป และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเตรียมรองเท้าที่พร้อมลุยไปเลยครับ เพราะว่าได้เจอทั้งทราย ทั้งน้ำ ทั้งทางเดินที่ไม่เรียบแน่นอน และทั้งหมดนี้แหละครับ คือเสน่ห์ของอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ที่รอให้ทุกคนไปสัมผัสด้วยตัวเอง คำถามสุดท้ายก็คือ พร้อมที่จะไปพักกายพักใจที่นั่นกันแล้วหรือยังครับ